นะครับพี่น้อง อี พี อี พี ห้าสิบเก้ามาสูบปลาสาพระเอกของพี่น้องมันมันถอดเสื้ออยู่พุ่นพระเอกประจำช่องเพิ่นสูบปลาสาพี่น้องเอ้ยเสียไว้สไว้เซอร์วิสเพิ่นสูบปลาพุ่นอู้พี่น้องมึงปลาพุ่นลูกน้องเพิ่นขึ้นมาพุ่น
บ่ว่าว่าสูบปลากินที่ดอกบ่ว่าไป
พุ่นมีหอดปลาสวายมีหอดปลานิ่นพี่น้องโอ้ยหลายคักพุ่นพุ่นอายกับน้องเพิ่นบุกกับปลาข้างล่างของพี่น้องเอ้ยเอา อี พี นี่ก็สูบปลาสาพระเอกประจำช่องแล้วพี่น้อง
สบายเซอร์วิส
สวัยเซอร์วิสครับผมเพิ่นมีแต่ซุ่มลูกน้องเพิ่นซุ่มลูกซุ่มเต่าซุ่มแม่วงแม่บ้านเพิ่นเพิ่นพี่น้องเพิ่นแม่บ้านสวัยเซอร์วิสพี่น้องเพิ่น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินปลา
คือคุณนายอ้อยกับหลานเพิ่น
ทางเข้าทางเข้าเอาพี่ทางเข้าเอา
เพิ่นว่าสูบปลากินเล่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเลี้ยงพี่น้องมา เอฟ ซี เสียไว้มากินปลาก้อยปลาแล้วเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบาทเดียว
ย้อนแสงบ่เนาะ
ไปถ่ายวิดีโอหุ่น
<laughs> พูดเบิ่งลูกน้องเพิ่นว่านแหบาทเดียวพี่น้องเอ้ยพูดเอาขึ้นมาได้เลยพุ่น
น้องก็บอกเอากูนี่เอาไปใช้
เอ้ยพุ่น
ออกเบิดได้ครับ
ใกล้สิบกแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศสวนเสียไว้พี่น้องเอ้ยบู๊ยบักนงบักหน้าบักพร้าวเพิ่นปลูกครับเพิ่นบ่อยู่ซื่อๆได้เสียไว้ซื้อวิ่งพี่น้องเอ้ย
เอามาลองโอ่งอยู่แล้ว
ซ่อมรถแล้วเพิ่นก็บ่หดสวนเพิ่นยามค่ำครับเพราะว่าแม่บ้านเพิ่นบังคับโอ้ยพุ่นพี่น้องพุ่นเอ้ยเบิ่งปลาเสี้ยนทอบขึ้นมาพี่น้องสร้างทอบเอาปลาขึ้นมาพี่เอ้ยมันสวายบ่ทอบน่ะ
เทียบน้ำล่างอยู่บ่
ป๊าดพี่น้อง
เอาไปเพื่อปลาสบายไป
พี่น้องมีแต่ซุ่มลูกซุ่มหลานเพิ่นน่ะซุ่มน้องซุ่มนุ่งเพิ่น
คิดตันมันแล้วว่ะ
นี่คือแม่ป้าคุณแม่
เขาในคุกอ่ะ
สวัยเซอร์วิสนี่หลานสาวเพิ่นน้องออมสวัสดีจ้า เอฟ ซี ในโลกเฮ้ยเฮ้ยนั่นหลานสาวสวัยเซอร์วิสพี่น้องอืมคุณเบิ่งพี่น้องสวนเพิ่นนี่ขนาดอยู่บ้านเพิ่นได้พี่น้อง
เอามาแฝงตัวเนี้ย
อยู่ภูดินแดงเพิ่นก็มี
ไก่ไว้หนึ่ง
ให้ยาง
บ่มีดิ
ให้ทุเรียนพี่น้องสวนทุเรียนเพิ่นก็นั่นคือกัน
มาขายตัวเนี่ย
ของอู่สวัยเซอร์วิส มื้อนี้เลยมา ถ่าย เอฟซีเบิ่งพี่น้องเพราะว่าเสียไว้เพิ่น
โตโตตรงย่างนี่ตรงย่าง ตรงย่างอยู่หันเตะเราขาว
เพิ่นจะถมสาหน่วยนี้นะพี่น้อง เพิ่นว่าบักนาวมันเป็นราคาเพิ่นเลยสิถมสาหน่วยนี้ เลี้ยงปลาปลาบ่ค่อยใหญ่เพิ่นเลยอยากสู้พี่น้องเพิ่นสิถมเพิ่นสิเอาบักนาวมาลงผุดเพิ่นที่บอกผุดพระเอกประจำช่องผมสิสู้พี่น้องถอดเสื้อเลย เด้ยเห็นครับ ถอดเสื้อโซ่กี่คนเด้อพี่น้องเอ้ย ฮะ อี พี ห้าสิบเก้าก็ติดตามกันไปครับสูบปลาสาเสียไว้ละ
โอ้ยสันโมสันเจ้าเจ้าเท่าไรยังไป
เบิ่งปลาพี่น้อง
โมสันเออสันจะมาส่งข่อยก่อนข่อยเด้อข่อยเมื่อเปลี่ยนผ้าก่อนเมื่อเก็บผ้าซอยลูกพี่ข่อย
ปลาสร้างทอบ วานแหพี่น้องเอ้ยสร้างทอบใจห่อนพี่น้องเอ้ยเอาแหวานเลยเอา
เออไปแล้ว
พดบ่ทนนะพี่น้องเอ้ย
ย่านจะมาบกหลาย
เมื่อเปลี่ยนผ้าก่อนเมื่อผ้าก่อนจะมาเก็บผ้าซอย
เร็วๆเด้อ
เออไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว ไม่ได้ไปครับ เมื่อเปลี่ยนผ้าก่อน ไปพอเมื่อไปเองครับ
สร้าง สร้างปูเพิ่นว่าบ่ได้ไปเพิ่นสิมาเก็บปลาซอยลูกพี่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเด้
ยังดีแล้วบัดนี้ ไปซื้อเราจะกลมก่อน
ฮะอีพี่นี่ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย
นะ
มาพี่น้องมาเบิ่งคุณนายอ้อย คั่วปลาไปที่นี่ ขึ้น หลานสาว น้องออม ฮะพี่น้องมาเบิ่ง คุณนายอ้อยเมียสวัยซื้อวิคุณคั่วปลาครับปื้ยมีแต่ปลานิ่นปลาดุก ย่างบ่ที่
ย่างย่าง มาเด้อมาเด้อไผสิกินน้ำ
นั่นมาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย มื้อนี้มากินปลาพระเอกประจำช่องพี่น้อง เพิ่นคิดเบื่อแนวใดแล้วเพิ่นเลี้ยงปลามาหลายปีหลายเพิ่น บ่ใหญ่จักเทื่อเพิ่นเลยสิถมสาพี่น้องเพิ่นเลยขวดออกเพิ่นเลยสิสูบออกเพิ่นสิถม นี่นะอาณาจักรสวนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เสียไว้คำมาเพิ่นบ่อยู่ซื่อเลยพี่น้อง หดสวนแดกก็ออกไปหาตกปลา กระสันแม่บ้านเพิ่นบ่ยอมพี่น้องเอ้ย สวนนี่สวนอยู่อยู่ อยู่บ้านพี่น้อง สวนเพิ่นอยู่ภูดินแดงก็ มีสวนยางสวนทุเรียน สวัยสวัยซื้ออีกนี่เพิ่นมักแนวนี่พี่น้อง ตูต้นไม้ ขายตะไคร้ขายบักหน้าปีนี่ได้แสนกว่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นหาเงินยังไงบ่พี่น้องเอ้ยเมียเพิ่นเก่งอีหลีพี่น้องนี่ <laughs> บ่อยู่ซื่อๆนี่ครับเก่งคักนี่คุณนายอ้อย ขายตะไคร้นี่ได้ปีละเป็นแสนพี่น้องเอ้ย นี่นะก็มีแต่ทีมงานซุ่มลูกซุ่มเต่าซุ่มน้องซุ่มนุ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่า เพิ่นเออเพิ่นคุณนายระวังเงียงเด้อคุณนายสวายนั่น <laughs> น้องออมลงไป <laughs> อย่าหันหลังน้องออมหันหลังไอ้กล่องพี่น้องเอ้ย หลานสาวด่าเสียไว้
อะไร
<laughs> อยากอายกล่องพี่น้อง เอ้าเพิ่นเห็นกล่องเพิ่นใส่เสื้อเลยพี่น้องเอ้ยสบายเสื้อวิกเพิ่นอายโพนเพิ่น เพิ่นอายก็น้องเพิ่นพากันบุกอยู่ไต่พี่น้องเอ้ย ท็อปคือเอาแหอีกท็อป สางแหยังบ่ได้เอาบ่ อ่าพี่น้องใกล้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิบกละ ขอสาวพี่น้องเพิ่น เออ
เอาไปใส่ เอาไปใส่ นี่ละ มันจะมาแดดตัว มันจะบ่ฮ้อน สิฮ้อนเนาะ ยังไปดังใส่แดด นี่แล้วมันตั้ง
เพิ่นสิถมพี่น้องเอ้ยเพิ่นขุดแล้วเพิ่นคือจังได๋ล่ะคือจะถม เพิ่นว่าคันบ่ถมกำแพงสิล้มลงพี่น้อง ข้างๆเขาก็ถมดินคือกันพี่น้องเอ้ย เอาห้าสิบเก้านี่ก็ติดตามกันไปครับเบิ่งป่าสาพระเอกประจำช่องนะที่นี่ เอาเสียงเครื่องอะไรมาพี่น้องกำลังสูบเห็นบกพี่น้องเอ้ย เบิ่งสร้างชอบวานแหพี่น้อง เอ้ยป่าพี่น้องเห็นบ่คุณเอ้ย เอ้ยคุณเบิ่งพี่น้องเอ้ย สร้างชอบใจห่อนพี่น้องเอ้ย เอ้ย สวายหลุดอะพี่โอ้ปนินใหญ่หลุด แหนะชอบเอ้ย
พ่อแม่
นั่น มาเลยพี่น้องคุณ เสียนปู เสียนปูเพิ่นมาพี่น้องเพิ่นเห็นลูกพี่เพิ่นสูบปลาสาวเพิ่นว่าเพิ่นสิไปธุระบ่ได้ไปซ้ำ เออ คุณสร้างชอบวานบาทนึงครับได้ดอกเศร้าโล เอ้าติดตามกันไปพี่น้องไว้ใกล้สิบกกันละ แต่ว่าแล้วลูกอันอายน้องสองคนอยู่ครับเสียไว้กับน้องเพิ่น บ่ขึ้นดอกพี่น้องก็ขี้ต้ม <laughs> ทำคนอยู่บุญ <laughs> ขี้ต้มเลิกหลายพี่น้องเอ้ย
แม่ตอนตักน้ำ
นี่นะครับเพิ่นก็มีแต่พี่น้องเพิ่นน่ะสวัย เจกละ
ยาวถูกไปเที่ยวก่อนบ่
เปิดอูคือกันครับพี่น้องเอ้ยไอ้น้องคนมีแต่ซอมเบนซอมบีเอ็ม เอาห้าสิบเก้าติดตามกันไปยากๆพี่น้องเอ้ยเอ้า
นี่คน
จานเกียงคูปลานั่น <laughs> เอ้าสู่ปลาสาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอีพี่นี่ ตรวจได้หลายเด้อ เอฟ ซี สาวหันบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย คนงานติดโควิดบ่แม่นน้อยๆคนพี่น้องเอ้ยผมก็กักตัวอยู่เป็นเกือบสองเดือนพุ่นพี่น้อง แต่ก่อนปีใหม่พี่น้องเอ้ย ตกมาปีนี้ ช่วยครับพี่น้องเอ้ยลูกน้องไปเที่ยวไปเอาโควิดมาเผยแพร่พี่น้องเป็นเบิดหลังบ้านอยู่โรงงาน แต่ว่าได้กักตัวพี่น้องเอ้ย ฮะผ่านไปแล้วพี่น้องเอ้ย อี พี นี่มาเบิ่งสูบปลาพระเอกประจำช่องเบิ่ง สูบปลาสาพระเอกประจำช่อง คุณเบิ่งปลาพี่น้องเอ้ยเบิ่งสู้มีเบิ่ง
เออเอาน้ำก่อน
อู้หูคุณมาคูบปลาสวายพี่น้องเอ้ย เอาเอา
เออ
ระวังได้
ออกมาเอาน้ำขึ้นก่อน
<laughs> เออสวายใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาเบือก ปลาเบือกปล่อยบ่เสียไหวสานี่ ปลาเบือกบ่นั่นโอ้ปลาเบือกพี่น้องบ่แม่นสวายปลาเบือกครับ
น้อยนี่มาอยู่นี่นี่มาอยู่นี่
ปลาเบือกพี่น้องเออ
อันนั้นเป็นรูปปลาน่ะ มันหันได้แม่มันหันนะ
ฝ่าเอาคืนฝ่าไปปล่อยลงลงสาเก่านั่นถึงจะกินบ่ อ๋อ ปลาบึกมันบ่ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับเพิ่นปล่อยหลายปีเลยครับปลาบึกตัวนี้ เพิ่นซื้อปลาบึกมาปล่อยหลายตัวอยู่พี่น้อง นึกว่าปลาสวายบ่แม่นครับมีแต่ปลาบึกเพิ่นเอาปลาบึกมาปล่อยสวายเพิ่นบ่ปล่อยพี่น้อง
เอา เอา
ทำไมอีก
ฮะติดตามกันไปพี่น้องเอ้ยพุ่นไก่บกแล้วพี่น้อง ลงนะพี่น้องสร้างปูอดอดบ่ไหวเลยพี่น้องลงไปแล้วพุ่น สร้างปูสิไปเอาปลาบึกตัวนั้นมาพี่น้องพุ่น แดดเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ยพอดีแล้วที่นี่
อ๋อ
<laughs> ขี้ตมเลิกกันยังเด้อปูเอ้ย ขี้ตมอย่าว่ามันบ่เลิกเด้อปูเอ้ย มีหอดปลาดุกบ่ปู ปุ่นอู้พี่น้องเอาซ่อนปลาบึกเพิ่น มีปลาบึกมีปลานิ่นมีปลาสวายพี่น้องเพิ่นปล่อย เพิ่นย่าน กำแพงเพิ่นล้มลงพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าถมดินอยู่ข้างๆนี่ เพิ่นเลยสิถมสาเพิ่นเพิ่นย่านกำแพงเพิ่นล้ม เอ้าสร้างทอบวานแหพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นได้บ่น้อแหว่าที่นี่ฮะ เอาเบิ่งพี่น้อง ขอบสาก็แห้งหกโพโลพี่น้อง เอ้ยเอาขึ้นได้บ่ทอบเอ้ย เอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่จักบึกบ่จักสวายแหขาดแหคน ระวังขาดเด้อแหนั่น <laughs> พูดพี่น้องมึงเอ้ย โตโตแต่อันซ่อนพี่น้องเอ้ย
พ่อเนาะขี่มอเตอร์ไซค์มาใส่ก็ไปไว้แล้วเนี่ย มาใส่ไว้แล้วเนี่ยนี่
เออมันยางอะไรแล้วขึ้น เอองวดบ่บึกบ่บ่ถือแหได้บ่ทอบ
ผมจะจับเอาเอาหนังทิ้ง
เอ้ยพี่น้องคุณ
โอ้เห็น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 
เอ้ยพี่น้องเบิ่งป่ามันซ่อน เอาสร้างทอบเอาขึ้นได้บ่เอาเบิ่ง ปลานิ่นปลาปาก หลายปลาพะโลพี่น้อง พี่น้องแตนซ่อนเอ้ย เอาขึ้นเบิ่งสร้างทอบเว้ย
ย่าย่า
เออ
บ้าน ไปน้ำใส่ยาง
เปิดน้ำเนี่ยเปิดน้ำเนี่ย
โอ้ยมีแต่ซุ่มลูกซุ่มเต่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย เสียไว้เพิ่นสวนเพิ่นตัวนี้จักไรอยู่เลยพี่น้อง ที่แปลงนี่ แต่ว่าอยู่ภูดินแดงเพิ่นอยู่บ้านเมียเพิ่นมันก็มีเลยพี่น้อง มีสวนยางมีสวนทุเรียนเพิ่นปลูกเพิ่นลงทุเรียนครับ
ไอ้นี่ครับบอกไงดู
สองสามปีละ
นี่กูอ๋อเดี๋ยวนะเอาไปกูให้ละ
สร้างปูกับผุนครับเอาเอากุ้งเอาปลาซิวพี่น้องเอ้ย
ไม่ทำร้ายกูหรอ
มีตัวใหญ่เนาะปูเนาะ
ไม่เก็บในหำ ยืนมานี่
มาเองมันนี่เนาะกุ้งเนาะ
แม่น
ปลาตัวนี้ก็เอา
ก็บ่เห็น
ไป
อยู่ในสวนเพิ่นนี่มีสายอยู่สองหน่วยพี่น้องเลย ที่แรกเพิ่นก็ ปล่อยปลา พอได้ขายอยู่พี่น้องพอเทื่อนี้มัน ที่ข้างหลังนี่เขามาถมชีพี่น้องแล้วย่านกำแพงเราหล่มเราเลยสูบออก เราสิถมขับปลูกต้นไม้เราคือเก่านะ เอ้าอยากมีเสียงเครื่องนี้ด้วยพี่น้องเลย ไก่สิบกอะไรพี่น้อง ท่านสิบ่มาก็บ่ได้ครับเพิ่นโทรเอิ้น ว่ามากินปลาพี่น้องเอ้ย ฮะติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย อี พี ห้าสิบเก้า นี่ล่ะอยู่สาเสียไว้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อี พี นี่ สูบปลาสาเพิ่นเพิ่นคือจะกินปลา มามาเบิ่งนี่พี่น้อง
ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะปลาอะไรอยู่ตัวนี้
ย้อนแสงบ่เนาะ คุณนายตุกเพิ่นก็มาพี่น้อง <laughs> บึกบ่ทอบนี่ทอบ ฮะทอบ อ๋อ พี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาบึกตัวงามพี่น้อง
เอากลับไป
เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดกิน ปล่อยสิบ่ดีก็บ่เนาะทอบเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจังไหนแล้ว
ปล่อยลงน้องสาหน่อยนี่นะพี่น้อง มีแต่ซุ่มลูกซุ่มหลานพี่น้องเอ้ย เตี้ยทักทาย เอฟ ซี เบิ่งมันไก่เถอะวะ อันนี้ก็หลานสวัยเซอร์วิสนี่ครับพี่น้อง ลูกน้องชายเพิ่น แต่ว่าของเพิ่นมีแต่ผู้หญิง ของน้องเพิ่นมีแต่ผู้เขือกพี่น้องเอ้ย นี่อ้ายเธอสร้างใหญ่คือกัน
ยกปากมึงมาสร้างทอบ
สร้าง ซ่อมรถเบิดพี่น้องเอ้ย
ยกปากมึงบอกเป็นปลาบึ้งหรือปลาอย่าง
ปลาเบิกฮะปู
เออขันยกปากมึงกินง่ายหรอกมึงมีแขว
อืม
อันนี้แขวคือปลาสวาย
อันนี้ของเสียไว้นี่ครับ เอา อี พี นี่ก็เบิ่ง สูบสาพระเอกประจำช่องเลยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาเบิ่งมาสัมผัสคุณนายอ้อยเบิ่งว่าที่แปลงนี่มันจักไรนี่ สวนนี่มันจักไรคุณนาย
ไล่เกือบสองไร่ไร่กว่า
โอ้ไรกว่าเกือบสองไร่
แม่น
สวนนี่เพิ่นมีแต่ปลูกบักพร้าวปลูกบักนาว เห็นพี่น้อง อันนี้ขอไก่ตีลูกน้องเพิ่น พอสวนให้เพิ่นเขามันเลยเอาไก่มาเลี้ยงไว้นี่พี่น้อง เสียไว้แล้วคนบ่อยู่ซื่อพี่น้อง เรามักปลูกต้นหมอกต้นไม้ครับโอ้ยสวนเรา กว้างเติบอยู่พี่น้องเกือบสองไร่ว่าซั่น ขนาดสวนอยู่บ้านเด้พี่น้องนี่ บ้านเพิ่นก็ตั้งหากอันนี้สวนครับพี่น้อง อยู่ภูดินแดงก็บ่แม่นน้อยๆไร่ครับ ทุเรียนเพิ่นก็ลงบ่แม่นน้อยๆแสนต้นอยู่เด้พี่น้อง เอา อี พี นี่ก็มาเบิ่งสวนพระเอกประจำช่องเลยพี่น้อง
ไอ้คำอย่างเดียว
แผนกคุ้มเครื่องพี่น้อง
<laughs> จังสีแล้วแผนกผู้เครื่อง
<laughs> แผนกคุ้มเครื่องพี่น้อง นี่กำลังสายเสียไว้เสื้อวิคือกันครับพี่น้อง
จับปลา
แล้วก็เปิดอูคือกันเนี่ยนี่ ซื้ออูยังก็แจก
ฮะ
สร้างยังก่อเจ้า
ทางสุรชัย
อูอูสวัยสุรชัยเอ้ยอูสุรชัยพี่น้อง
สุรชัยเซอร์วิส
เซอร์วิสนี่ก็เพิ่งก็เปิดอูคือกันไอ้น้องเพิ่งก็ซ่อมรถเบนซ์รถบีเอ็มนะพี่น้องเอ้ย มาซ่อมกับอ้ายกับน้องนี่ไม่มีปัญหาพี่น้องเอ้ย อย่ามาเท่าไรพี่น้องเอ้ยเขาเอามาซ่อมแล้วบ่ได้มาซ่อมจักเทื่อ <laughs> สอง สองอ้ายน้องพี่น้องเอ้ยคุณอุ้ยบกเลยพี่น้องคุณเบิ่งปลา อู้มันสิสู้
มาเด้อแผนกจับปลา
พูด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 พี่น้องพระเอกประจำช่องจับปลาเลยพี่น้องคุณ ไอ้ ตาคนสิขึ้นไหนว่าพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแต่ได้เสียวขึ้นเลย
<laughs> เครื่องโต ขี้ถมเครื่องโต
เอ้ ย
สวายหรือเบือกกัน
ใส่ ใส่คู่ถังเหลืองนี่ที่ไว้
มันกระดิ่น
รุดรุดคือเก่า
วิ่งบ่ถึง
โยนบ่ถึง บ่ถึงสิ
เบือกหรือสวายนั่น
มันสิตาย
บ่ถึง
มันตายดิเธอมา
โว้ย
บ่ถึงบ่ถึง
ปล่อยโอ้ เสียดายมัน
เอาเสือกมาเอาใส่คู่แล้วกันดึงเสือกขึ้นโยนเสือกมาเนี่ย
เสือกอีกเส้นหนึง
เสือกมัดเครื่องน่ะถ้าบ่ได้ใส่เดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวละไปถึงบ่ได้
อุ้ยพี่น้องปลาเพิ่นย้อน
เดี๋ยวเอาคนนะมาจับปลาซิว
เอาแหวมามาวานหาวขึ้นไปนำ
เออ วางห่าวหรือไม่นำเร็ว
เอามัดใส่คู่
แม่นครับหลาย้ครับ
เอ ยปลาพี่น้องไอ้บกกับพี่เพิ่นสิสาเอาพี่น้องมันเครื่องดูดบ่ได้
กู
โลนึงตั้งหลายตังค์
มามามุมนี่พี่น้องมันจังบ่ย้อนแสง
ยังตาย
อุ้ยปลา
ก็ตายด้วย
อ๋อ
เอ้าปลากระเด็นใส่เขาหนอกพี่น้องเอ้ย
อู้ปลาไหนเขาปล่อยดิ ปลาแหลดด้วย ปลาแหลดบ่ปล่อยดิ
พูดมีหอดปลาแหลดเออโซ่โซ่กล้องมึงโซ่กล้องมึงปลาแหลดนั่น
งามหลาย
เออคุณพี่น้องปลา
เอาไปปล่อยปล่อยบ่
มีหอดปลาแหลด เอ้ย
ตะกี้มันมีอยู่คู่หนึ่งเอาไปกินเลยตัวนึง
ปลาแหลดบ่ทอบ เอ้ยคุณอะไรดอกสองโลปลาแหลดตัวนี้ ปปล่อยบ่นั่น
ไป กิน
กินจังไหนปล่อยสา
กินอย่างเดียว
เออคุณมันมีแต่สิเอาไปกินอย่างเดียวพี่น้อง
เอาไปลงเนี่ยแต่ไฟจับปลาตัวใหญ่
<laughs> เออสร้างทอบเจ้าแหลงแล้วพี่น้องคุณเบิ่ง แหขาดขาดป้า ตัว แหขาดที่เราเอ้ย เอ้ยคุณพี่น้อง แต่สอนปลา
เฮ็ดขั้นบ่
อู้พี่น้องเอ้ย
อ่ะ
อีพี่นี่มากินปลาสาพระเอกประจำช่องแล้วพี่น้อง บกแล้วพี่น้องเอ้ย อู้ปลาบึกปลาสวาย
เอ๊ะ
เป็นหยังมันจะโยนใส่หัว
<laughs> อย่าสิหัวกันเด้อ
ก็โยนใส่หัวกูละมึง กูกูกูขึ้นเมื่อนี้มึง
โยนใส่หัวมึงกูเก็บ ปลาบึกพอปล่อยมันหลายตัว มันหลายตัวอยู่แม่นบ่ปู มีปลาบึกมันหลายตัวอยู่แม่นบ่
ปากโก้
ปล่อยน้ำให้มันใหญ่ๆจังเอามัน
ฮะ
ปล่อยโลด
แล้วผมปล่อยไปบ้านเจ้าเด้อ
<laughs>
เจ้าพี่ผมปล่อยว่าลูกพี่
โอ้นี่นี่สาด้วยนี่ดินี่ ที่ได้มันเว้ย
ปลานวลจันทร์
ไป
นี่เอาตัวนี้ตัวนึงย่างข้างหลังมันใหญ่
เอาบ่ได้
ปาดพี่น้องมึงสร้างท่อบ่ขึ้นมาคือ แหก็คือพะโลไปสร้างท่อสร้างท่อบ่เจ้าก็บ่ปลดอยู่หั่นมันไต่เอาใส่อันทั้งสีนั่น ใส่ทั้งสีก็เสือกมัดซักขึ้น เออจังสิบ่เที่ยวขึ้นเที่ยวลง ปลาบึก บึกหรือสวายนั่นปู่
เบื่อเก่งว่ะ
โอ้ยปลาบึกหลายตัวปานตัว
หมูบาทเนาะ
โอ้โหบึกหลายตัวพี่น้อง
ได้แล้วผู้นึงค่าแห เอาแหขึ้นมา
พี่น้อง มาดูน้องออมตำส้มตำ มาดูหลานสาวเสียวไว้ตำส้มตำพี่น้อง <laughs> เคยตำไหมล่ะนั่น
ไม่เคย
ฮะ
เคย
<laughs> หลานสาวคุณนายอ้อยตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ยายอ้อยแล้วสอนหลานแล้วเป็นเบิดคุอย่างเลยพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่มอไหนน้องออม
มหนึ่งค่ะ
ขนาดมอหนึ่งนี่พี่น้องนี่ มหาเศรษฐีเฮ็ดคือคนทุกข์นี่นะพี่น้อง เราสอนหลานเรา ตำบักหุ่งเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดเป็นเบิดพี่น้อง นะ อี พี นี่ก็สิมันเป็นคลิป น้องออมเสร็จยังถือกล้องให้ตาหน่อย เดี๋ยวเด้อ ครับ สวัสดีครับ อี พี ห้าสิบเก้านี่ก็เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง มาสูบปลาพระเอกประจำช่อง สูบปลาสาเพิ่น ก็ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย อี พี ห้าสิบเก้าในไว้ซ้ำนี้นะพี่น้อง อี พี หน้าจังว่ากันใหม่ให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อสาธุครับ สวัสดีครับ